ตั้งแต่เรื่องการลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาเนี่ยผมก็มองเห็นเหมือนพี่นกเขา
อืม ค่ะ
แสดงว่าภูเก็ตกับเชียงใหม่ปัญหาเยอะกว่าทุกจังหวัดใช่ไหมก็เห็นไปบ่อย
เออ
แล้วก็ได้ปัญหาอะไรมาบ้าง
อืม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้จังหวัดที่ยังไม่ได้ไปเนี่ย แสดงว่ายังไม่ได้รู้ปัญหา
อืม อืม
เพราะตัวเองก็ต้องย่อมรู้แก่ใจดีว่า นอกจากเนี่ยนะครับกลไกคือรองนายกเนี่ย
อืม
เขาก็จะมอบหมายว่ารองคนนี้ดูแลจังหวัดนี้จังหวัดนี้จังหวัดนี้เนี่ยนะครับรวมแล้วกี่จังหวัด มีคณะทำงาน
อืม
เรียบร้อย หรือแม้แต่กระทั่งว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัด
อืม
ซึ่งสามารถรายงานนะครับเรื่องสภาพปัญหา
อืม
แบบไม่ฉาบฉวยด้วยนะ
เออใช่
การลงพื้นที่เนี่ยมันจะได้อะไร
อืม
นะครับถ้าคิดว่าไปฟังปัญหาเนี่ย
ใช่
ที่มันเป็นเรื่องผักชีทั้งนั้นนะ
อืม
โรยหน้าผ้าขาวม้าผูกเอวนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปยินดีนู่นนี่นั่นขึ้นไปพูด ในสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้ทั้งนั้น
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าไปเที่ยวอ้างว่าไปฟังปัญหาเพราะในทางปฏิบัติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองระดับไหนพอลงเครื่องบินเหมือนคนตาบอดทั้งนั้น เขาจะพาไปไหนก็ตัวเองก็ไม่ใช่รู้อะไร
อืม ใช่ใช่
แต่ว่าเนี่ยนะครับ ก็เห็นสภาพว่าเมื่อตัวเองมีหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารการลงพื้นที่ได้ นะครับแต่ว่ามันต้องจัดระบบ
อืม
นะครับเช่นว่าถ้าต้องการจะย่อส่วนปัญหาในแต่ละพื้นที่เช่นภาคเหนือไปรวมไว้ที่ไหนทำเหมือนคลินิกเลยเอารัฐมนตรียกกันไปทั้งคณะกระทรวงไหนนะครับกรมไหนอย่างไรเนี่ยใครมีปัญหาเรื่องอะไร
อืม
ไปได้ใช้ในช่องทางนั้น แต่ที่ผ่านมามันก็คืองานอีเวนต์ธรรมดาเท่านั้นเอง
เออ
ได้รู้จักผ้าขาวม้าเนี่ยนะครับซึ่งคนไทยก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรามีผ้าขาวม้านะ
เพิ่งรู้ตอนมีเศรษฐาเนี่ย
มารู้พิเศษ ดังนั้นเนี่ยนะครับการบัญชาการเนี่ย ตึกในที่ประชุมครม.เนี่ยครับเขาเรียกว่าตึกบัญชาการเนี่ย
อืม
การเป็นนายกแม้ว่าจะอยู่ตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยนะครับทำเนียบรัฐบาลเนี่ยแต่ต้องมีลักษณะของการบัญชาการ
อืม
การบัญชาการคือการสั่งราชการอย่างมีสมาธิต้องการรู้อะไรได้หมดอยู่แล้ว
ใช่
นะครับว่าจังหวัดในแต่ละจังหวัดไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ลง
อืม
ไม่รู้ปัญหาเนี่ย ไอ้นี่เนี่ยนะครับ ก็ไปทำเรื่องหมู่บ้านเหมือนเดิมอย่าคิดมาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
เพราะว่าหลักการบริหารเนี่ยนะครับคุณต้องรู้ตั้งแต่วันแรกที่ไปนั่ง
ใช่
นะครับก็ทำแผนในแต่ละจังหวัดกดพัวเนี่ยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัด ส่งมาได้ทันทีอยู่แล้ว
จริงๆต้องรู้ตั้งแต่ตัดสินใจมาทำงานการเมืองรู้ตั้งแต่ทำนโยบายพรรคในการหาเสียงนะ
ค่ะ
เออต้องรู้แล้วนะ
เพราะว่าเนี่ยนะครับในแต่ละเรื่องราวเนี่ยรู้แบบไม่สะเด็ดน้ำทั้งนั้น
อืม
ไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียดแต่ว่าใช้เป็นข้ออ้างทางการเมือง นะครับเพราะฉะนั้นในการลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาเนี่ยอย่าใช้เป็นข้ออ้าง เพราะหลายจังหวัดเนี่ย ที่ยังไม่ได้ลงไปเนี่ยแสดงว่าจะไม่ได้แก้ไขอะไรเลยเนี่ยเพราะยังไม่ได้ยินปัญหาเนี่ย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรรกะอันเนี้ย มันได้เห็นแล้วว่า10 เดือนเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ย วันนี้ได้อะไรบ้าง
อืม
นอกจากการปิดโรงงานในประเทศ นะครับการย้ายฐานในการผลิต
อืม
สารพัดเนี่ยนะครับเรียงรายวันกันอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าไอ้ที่มาใหม่คืออะไร นอกจากเรื่องเนี่ยนะครับไปตะเวนไปทั่วโลกแล้วก็ได้ปิ๊งไอเดียขายคอนโด 75% จาก 49 เป็น 75 ไป 99 ปีพร้อมที่ดินอ่ะ
ต้องห้ามไปแล้วนะถ้ามันไปถึง 30-50 ประเทศเนี่ยไม่เหลือนะประเทศเนี่ยมันขายหมดนะ
คือปัญหาหลักก็คือว่า
เออ
มันว่าคุณเป็นเซลแมนคุณไปขายอะไร
อืม
ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับได้มาขายคอนโด
อืม
อืม
เห็นไหมเพราะว่าที่บอกว่าเป็นเซลแมนประเทศไทยเนี่ย เราเองก็แลเห็นว่าตลอดระยะเวลาร่วม10 เดือนนั้นมันไม่ได้ขายอะไรยกเว้นไปขายหน้านะเอางี้ดีกว่า
ใช่
ในแต่ละเรื่องราว กรณีของการเซฟทับลานเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างวุฒิภาวะ
อืม
ของการเป็นผู้นำคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นมติครม.เดิมก็ตาม
ค่ะ
อืม
ตัวเองเนี่ยนะครับในฐานะที่บัญชาการบริหารเนี่ย ก็ต้องรู้เนี่ยนะครับถึงความบกพร่อง นะครับในการที่เอาทุกเรื่องมารวมกัน ก็คือหมายความว่าเอาเรื่องที่ประชาชนซึ่งอยู่กับป่าก่อนประกาศเขตอุทยาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการขยายเพิ่มเติม
อืม
และรวมกระทั่งเนี่ยนะครับกลุ่มทุนที่บุกเข้าไปเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นจำนวนมาก ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคนมีวุฒิของการเป็นผู้นำ วันนี้จะต้องสั่งการให้เด็ดขาด
ใช่
และจะต้องเพิกถอนมติครม.อันนี้
อืม
อืม
นะครับเพราะว่า ก็แลเห็นสภาพปัญหากันอยู่แล้วที่เกิดเป็นกระแสสังคมนั้นพระกรมอุทยานเนี่ย นะครับเขามารณรงค์ด้วยตัวเอง
อืม
คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับประเทศเรามันผิดหลักมันมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
สมัยรัชกาลที่5นี่ให้ตัดไม้เนี่ยตัด1ปลูก3นะ
อืม
วันนี้ถ้าเอาตามแนวทางรัชกาลที่5ป่านนี้เนี่ยป่าล้นประเทศนะ
ใช่ ใช่
อืม
แต่ของเราไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
อืม
นะครับเสียไปทุกที่ตั้งแต่ให้สัมปทานเหมืองแร่ พอแร่หมดเลยนะครับก็เอาเช่าเอาที่ต่อ
อืม
นะครับก่อนที่ทำแร่ตัดไม้ก่อนนะ
ใช่ใช่ได้ไม้ไปก่อน
เรื่องไม้ไปก่อน
อืม
นะครับได้ไม้ได้ป่าสารพัด แล้วจึงมาเอาแร่
อืม
พอแร่หมดเนี่ยนะครับแทนที่มันจะปลูกป่าคืน ไม่ใช่นะครับ
อืม
เช่าต่อทีนี้ลงพืชทางการเกษตรสวนยางพาราบ้างสวนปาล์มบ้าง
อืม
นะครับและครองกันเป็นหมื่นๆไร่ เห็นไหมได้หลายขยักมาก
ใช่
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
แล้วเอาคืนไม่ได้นะ
เอาคืนไม่ได้
เออ
นะครับ 15 ปีต่อ 20 บาทต่อไร่
ใช่
นะครับที่เป็นราคาที่
แล้วก็ไม่คิดจะปรับไอ้เรื่องราคาอะไรกันให้มันดูมูลค่าทางเศรษฐกิจนะ
รัฐได้
เออ
เห็นไหมบนโต๊ะได้เท่านี้ แต่ราคาจริงมันอยู่ที่ใต้โต๊ะ
ใช่
ประเทศเนี่ยนะครับมันก็เสียเรื่องที่ดินเนี่ยนะครับตามลำดับ กรณีของทับลานอย่างที่พี่นกเขาเนี่ยเราไปเห็นฝูงกระทิง
ใช่
นะครับเห็นอะไรเนี่ยผมก็เมื่อก่อนตะเวนไปดูอยู่เหมือนกัน
เออ
แต่ว่าสิ่งที่แลเห็นก็คือว่า มาตรการต่างๆที่มันหมักหมมปัญหา
อืม
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับในแต่ละพื้นที่เนี่ย เราต้องยอมรับว่าปัญหามันมีอยู่จริง
มี
บางอำเภอเนี่ยนะครับตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอ โรงพยาบาลสถานีตำรวจอยู่ในป่าสงวนทั้งนั้น
<laughs> ใช่ เออ
ไม่ได้คิดที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ
ใช่
นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็อยู่กันไปอย่างนั้นแหละ
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะต้องออกแบบวางแผนกับเรื่องที่มันแก้ไขปัญหาอย่างไร
ใช่
เหมือนสมัยก่อนนะครับคนละอย่างกับสปก.ยุคนี้นะ
อืม
ที่เวลาเราปัญหาชาวบ้านมาที่ว่า ขอที่จากกรมป่าไม้เนี่ย
อืม
ยังไม่แยกเป็นกรมอุทยานเนี่ย เพื่อจะจัดสปก.ยกที่ 50,000 ไร่แสนไร่
อืมอืม
พอเข้าไปดูถึงไม่เหลือแล้ว
ใช่
และถามว่ามันมายกโดยที่มันไม่รู้ว่ามีการบุกรุกได้ยังไง สภาพมันอยู่อย่างนี้กันมาโดยตลอด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่ากรณีเรื่อง เซฟทับลานก็ทำความจริงให้ปรากฏทุกด้าน
ค่ะ
อืม
นะครับว่ากรณีประชาชนที่เขาอยู่ก่อนปี 24เนี่ย
คือ save ไว้ก่อน
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะยกเลิกมติครม.ตั้งคณะทำงานและ
ครับ
อืม
เอาให้ชัดว่า ไอ้ที่ชัดเจนแล้วว่าอยู่ก่อนน่ะ
อ่า
อันนั้นก็
กลุ่มแรกกลุ่ม
ไม่ต้องไม่ไปกระทบใดๆเขาต้องสิทธิ์ต้องยืนยันสิทธิ์เขาไว้เลย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นทุกคนก็จะได้ มารวมว่าร่วมกัน save ทับลานไว้ก่อน
อืม
ครับเพราะว่าถ้าปล่อยเนี่ยนะครับก็ชี้ได้ชัดว่าการบุกรุกที่เกิดขึ้นภายหลังเนี่ย
อืม
มันสเกลใหญ่กว่า
ใช่ใช่
นะครับประมาณ3 เท่า
อืม
เพราะฉะนั้นเวลามติครม.ชุดที่แล้วเนี่ย
อืม
นะครับมันไม่ได้เอื้อกับชาวบ้าน
อืม
อืม
นะครับชาวบ้านใช้เป็นข้ออ้างแต่มันเอื้อต่อการบุกรุก และความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับไปดู บางคดีมีการฟ้องนะครับ
ใช่ใช่ใช่
สมัย พี่เอี้ยงดำรงพิเดชนี่ก็ไปรื้อมาหลายเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันมีปริมาณมากที่ปล่อยปละละเลย
อืม
กันจนกระทั่งว่ารอเพื่อที่จะเอามติครม.นี้เหมือนกับการนิรโทษอย่างกันอย่างที่ว่า
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าไม่ใช่นิรโทษให้กับชาวบ้าน
ค่ะ
อืม
ชาวบ้านหลายพื้นที่ในลำพูนติดคุกกันนั่นแหละ
ใช่ใช่
นะครับครับ
อืม
ลำพูนเนี่ยผมไปทำคดีนี้นะ
ค่ะ
จัดที่ดินเนี่ย20,000 ไร่เพื่อจะให้ประชาชน แต่ว่าพอเอาที่ดิน20,000 ไร่หนองปลาสวายเนี่ยเอามาดูเสร็จเนี่ยปรากฏว่า มีคนครอบครองหมดแล้วและคนครอบครองไม่ใช่ชาวบ้าน
อืม ไม่ใช่ชาวบ้าน
อืม
<clears throat>
นะไอ้ มีการรับรองการเดินแปลงสำรวจเนี่ยนะสมมติรับรองวันที่1
ค่ะ
มกราโดยกำนันผู้ใหญ่ปี67แต่กำนันมันตายตั้งแต่ปี64แต่ปี 67เนี่ยมันยังรับรองได้อยู่
ค่ะ อ๋อ ยังรับรองอยู่
ก็ไม่ก็ตายแล้วก็กลับมาเดินได้
กลับมาเดินได้ใช่ไหมแล้วก็ ไอ้คนบางคนเนี่ยที่มารับรองที่ดินเนี่ยในวันนั้นเนี่ยในวันที่ลงปีที่ลงรับรองที่ดินเนี่ยชี้แปลงอ่ะ
ค่ะ อ่า
วันนั้นมันอายุ4 ขวบ
ก็เป็นต้องใช้ปาฏิหาริย์กันนะ
นี่เป็นอย่างนี้นะและชาวบ้านนี่คดีนี่โดนมากนะแล้วก็แจ้งซ้ำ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 ตลอดเวลา
อืม
จนผมเนี่ยต้องไปจัดชุมนุมอยู่ที่หน้าเรือนจำไปจัดชุมนุมอยู่ที่กองบัญชา
ค่ะ
ภาค
ค่ะ
5ถึงจะเริ่มมีการเจรจาค่อยๆเอาคดีมาดูแลต่างคือทุกอย่างที่ประกาศมาจะให้ประชาชนเนี่ย มันมีคนรู้ก่อน
อืม
มันทำเอกสารไปก่อนมันทำการยืนยันสิทธิ์มีทำการสำรวจที่กันปลอมไปก่อนปัญหาประชาชนมันถึง
อืม อืม
ค้างมาโดยตลอดเป็นแบบนี้
แล้ว กรณีทับลานนี่คุณชัยวัฒน์ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าน่าจะเป็นโมเดลที่ถ้าทำตรงนี้ได้มันจะขยายไปที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าสิรินาถแล้วก็เกาะช้างแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าถูกเฉือนพื้นที่ป่าไปให้ในทุน
โอ้
คือวันนี้เนี่ยก็คือปัญหาว่ามันบุกรุกไปแล้วนะ
ค่ะ
ใช่
อืม
มันครอบครองไปแล้วตัวเลข
ใช่
26,500 ไร่เนี่ย
อืม
ไอ้ไม่ใช่ 265,000 ไร่เนี่ย
อืม
คือหมายความมันถูกครอบครองไปแล้วนะแต่ว่ามันหลากหลายรูปแบบมันไม่ได้มีสภาพว่ายังอยู่ในมือของ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ทางอุทยานนะ
ใช่ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ คือณวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทางกรมป่าไม้หรือกรมอุทยานเอง จะต้องทำแผนผังอย่างชัดเจน
อืม
แยกประชาชนที่อยู่ก่อนกับคนที่บุกรุกเนี่ย
อืม
อย่างชัดเจนและหลังจากนั้นก็ต้องเคลียร์ออกกันไป
อืม
นะครับเพราะว่าไม่มีสิทธิ์เข้ามาตั้งแต่ต้น
อืม
และหลักคิดเดียวกัน ว่าทับลานที่จะใช้เป็นไอ้โมเดลเนี่ย
ค่ะ
ในการเข้าไปรุกอุทยานอื่นๆ
อืม
ก็จัดการกับทุกที่ตามที่เอ่ยชื่อนั่นแหละ
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่ามันที่เอ่ยชื่อมามีปัญหาหมด
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น บางแห่งเนี่ยนะครับบ้านเลขที่ไปก่อน บางแห่งเนี่ยนะครับสคบิน
อืม
สารพัดในการเข้าไปยึดเข้าไปถือครองที่ดินและเนี่ยนะครับยกเว้นเคสที่มีเรื่องนะ
อืม
ที่ไม่มีเรื่องก็ปล่อยปละละเลย บ้านเมืองเราเนี่ยนะครับมันไม่มีการจัดการเรื่องที่ดินอย่างเป็นระบบ
วันนี้ถ้าเรารักษาป่าปลูกป่าเพิ่มเนี่ยเราจะมีรายได้จากเครดิตคาร์บอน
อืม อืม
สบายๆเลยนะ
ค่ะ
เป็นรายได้ของประเทศในขณะเดียวกันไอ้ธุรกิจของเราเนี่ยพอมัน มี แหล่งออกซิเจนแหล่งธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไป cover กับระบบเศรษฐกิจระบบธุรกิจของประเทศเราไว้ได้
อืม
นี่ถ้ามันช่วยอะไรกันไม่ได้ล้างกันไปหมด
คือปัญหาก็คือหมายความว่าที่ที่เสียไปเนี่ย
อืม
เสียโดยมิชอบเนี่ย กำลังจะทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
อืม
ทั้งที่นี่นะครับมันควรที่จะเอาที่ดังกล่าวเนี่ย
อืม
นะครับมาทำเป็นพื้นที่ป่าเหมือนอย่างที่ว่าเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ถือครองกันมาตั้งแต่ต้นและไม่ใช่เฉพาะทับลาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ชัยวัฒน์พูดนะ
อืม
เนี่ยใช่ทั้งนั้นอ่ะ
อืม
คือมันอย่างนี้เอาว่ามันมีการหารือกันอย่างนี้จริง
อืม
มีการประชุมกันมาเป็นปีแล้ว มีการประชุมมีการอะไรต่างๆ
ค่ะ
ทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการมีการออกแบบทำกันเป็นซีรีส์มาเอางี้ดีกว่า
แล้วประชาชนต่อจิ๊กซอว์ไปถึงขั้นว่าถ้าเป็นสปกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสปกเป็นโฉนดแล้วยิ่งวันนี้มีรายงานข่าวว่าที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะที่อุทยานแห่งชาติบางส่วนที่คุณชัยวัฒน์พูดถึงเนี่ย ไร่ละ300ล้านบาทมันก็เลยยิ่งทำให้คนยิ่งตระหนักกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่ใช่
คือปัญหาเรื่องที่เนี่ยความจริง
ค่ะ
พื้นที่ในเขตพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยนั่นถ้าไปรื้อเนี่ย
อืม
ระนาวนะ
เออ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับมันเป็นเพียงแค่บางกรณีเท่านั้นที่มันถูกจับได้ ทั้งที่จริงเนี่ยนะครับเขตพื้นที่ลาดชันเนี่ยมันเอาอะไรไปจับนี่ถูกหมดนะเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
โดนหมดอ่ะ
ใช่
<laughs> คือหมายความว่าคือมันปล่อยนะครับจากผิดกลายเป็นถูก
อืม
นะครับสมัยก่อนเวลานึกอะไรไม่ออกเอามะพร้าวไปใส่ซะก่อน
อืม
แล้วเอาต้นมะพร้าวไปสู้
ใช่
อืม
นะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่สภาพบ้านเมืองนั้นเนี่ย เรามีที่เหลือจำกัดแล้ว
อืม
จากการที่หมายความว่าที่มันไปกระจุกตัวแต่ว่าที่ของแผ่นดินเนี่ยมันเหลือน้อยเต็มที่
อืม
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับที่จำนวนมากมันไปอยู่กับกลุ่มทุนเพียงไม่กี่กลุ่ม
ใช่
อืม
นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนั้นของประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก
อืม
ว่าในบางพื้นที่เนี่ยมันควรจะมาจัดสรรให้กับประชาชนหรือไม่
ค่ะ
อืม
นะครับที่ไม่มีที่ทำกินแต่ต้องควบคุม
อืม
ไม่ให้เกิดการซื้อขายกันให้ได้คือหมายความว่ารอบนี้นะครับถ้าไปทำเพื่อการซื้อขายกันอีกจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม มันจะไม่มีที่เหลือ
อืม
อืม
หรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับให้สิทธิ์ไปกู้ธนาคาร
อืม
แต่ต้องหมายความว่า ถ้าจะเกิดมีเหตุอะไรรัฐต้องเป็นผู้รับผิดชอบเพื่อรักษาที่ดินเอาไว้นะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าธนาคารจะเข้าไปยึดเพราะอย่างที่เราพูดกันมาหลายวันว่า ก็ธนาคารวันนี้เป็นของต่างชาติเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
และลูกหนี้ธนาคารทั้งหลายเนี่ยนะครับและอยู่ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะ
อืม
บ้านนี่จะโดนยึดที่ดินจะโดนยึดกันระนาว
ใช่ใช่
นะครับกับภาวะแบบนี้
เอากลับไปไม่ได้แต่เราเข้าไม่ได้เหมือนกันนะ
ถูกต้อง
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นก็มาอยู่ในมือธนาคาร
อืม
คนไม่มีความรู้สึกคิดว่ามันของไทย
อืม
ความจริงก็ของต่างชาติ
ใช่
พอเป็นเรื่องการขายคอนโดแล้วก็ขายที่ดิน99 ปีนี่เห็นไหมมันตัวเลขมโหฬาร
อืม ใช่
นะครับนี่ไม่นับไอ้แลนด์บริดจ์อีก 300,000 ไร่เนี่ย
อื
คือในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ ที่เราบอกกันว่าเดือนสิงหาเนี่ย
อืม
มันจะเป็นจุดชี้ที่สำคัญ เพราะว่าเนี่ยนะครับถ้ามันเดินกันต่อ มันก็ต้องที่ 99 ปี 75% คอนโด
ใช่ใช่
นะครับทั้งที่ทั้งแผ่นดิน นะครับนี่กรณีทับลานเนี่ย
อืม
นะครับหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องบ่อนคาสิโน
อืม
นะครับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตดิจิตอลวอลเล็ตก็แบบแทกไปวันๆแม้กระทั่งบัตรนี้ที่เลขากฤษฎีกาบอก
อืม
ก็ยังไม่ได้มีการถามเรื่องไอ้ธกส.เนี่ย
ค่ะ
นะครับรวมกระทั่งเรื่องแลนด์บริดจ์ต่อไป เพราะฉะนั้นด่านที่สำคัญ นะครับที่ผมสดับข่าวฟังก็คือว่า ในเดือนสิงหาเนี่ยคดีของเศรษฐาน่าจะมาก่อนพรรคก้าวไกลแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็มีความน่ากังวลอยู่นะ น่ากังวลที่ว่าคือหมายความว่า มันจะมีอภินิหารอะไรบางเรื่องหรือเปล่า แต่ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ย เลยเพื่อที่จะหยุดยั้งความเสียหาย ให้กับแผ่นดินเนี่ยเพราะเขาเดินไปต่อสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่เนี่ยนะครับที่ต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ย สร้างปัญหามาด้วยนะ และจะต้องแก้ไขปัญหานั้น จะต้องระงับยับยั้งเพราะคุณปล่อยเขาเดินต่อก็99 ปี
อืม
อืม
75% บ่อนคาสิโนแลนด์บริดจ์ 300,000 ไร่ดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งจะต้องไปแบกหนี้อีก 1.8 ล้านล้านเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นประตูต่อไปเนี่ยมันมีมูลค่าสูงมาก
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้น ทุกสายตาของการเป็นคนไทยเนี่ยครับหลายคนก็พยายามว่าที่ผมบอกว่าเดือนสิงหาก็คือมันนี่มันเป็นรอยต่อไง
ใช่
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเขาได้ไปต่อสิ่งเหล่านี้เกิดปัญหาว่าคนไทยพร้อมหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
คนไทยพร้อมจะให้เขาต่างชาติมาเช่านะครับใช้ความจริงยิ่งกว่าซื้ออีก99 ปี
อืม
นะครับเพราะข้างหน้าเนี่ยมันยิ่งหนักเข้าไปอีก
ใช่
นะครับ แล้วเนี่ยนะครับเราเองไม่สามารถระงับยับยั้งได้ แล้วก็ปล่อยจนกระทั่งปัญหาเนี่ยมันเกินที่จะแก้ไขเนี่ยเพราะฉะนั้นในจุดที่เราพอยังสามารถ ที่จะหยุดยั้งความเสียหายได้ความจริงเรื่องนี้จะจบได้โดยง่ายนะ
ก็จริงๆเรามีรัฐกึ่งอิสระภายใต้การครอบครองต่างชาติผ่านนิคมอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะเพราะนิคมอุตสาหกรรมนี่คือขายนะ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็ซื้อเขาก็ได้เป็นกรรมสิทธิ์อยู่แล้วนะฉะนั้น
ค่ะ
ไอ้เรื่องนี้เอาไปเติมเข้าไปอีกนี่ก็คือให้กันหมดอะ
ไอ้นุ่น
อืม
จะกล่าวอ้างว่าเป็นการลงทุนเป็นการส่งเสริมการลงทุนนู่นนี่นั่นเนี่ย
เออ
ไอ้นี่ก็อย่างที่พี่นกเขาว่าแหละ แต่ว่าไอ้ที่ไปเติมเนี่ยนะครับไอ้1,300,000 ยูนิตแล้วมันจะไม่หยุดเท่านั้นเนี่ย
มันไม่อยู่
นะครับเพราะมันเห็นช่องทาง
ไม่แล้วนโยบายปลายเปิดเนี่ยนโยบายปลายเปิด
มันไม่ใช่แก้ไขปัญหาเฉพาะไอ้ที่ค้างเนี่ย
ใช่
มันก็เมื่อมีรายได้มันก็เพิ่ม
รองรับการสร้างใหม่
รองรับการสร้างใหม่
เออ
โดยที่เจ้าของไม่ได้เป็นคนไทย
อืม
นะครับเอาไป75 25ก็ใช้นอมินี
อืม
นะครับวันนี้นอมินีก็เต็มบ้านเต็มเมือง ผมว่าเนี่ยนะครับตั้งเอาถ้าว่าเอาเรื่องกรณีทับลานมาเป็นตัวตั้งแล้ว
ค่ะ
ก็ควรจะเอ็กซเรย์ที่กันทั้งแผ่นดินกันสักรอบ
อื
ความเป็นจริงทำนั้นได้ไม่กี่วัน
แป๊บเดียว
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 นะครับสมัยก่อนเอ็กซเรย์เนี่ยครับที่กระบี่ นครสุราษฎร์
อืม
ใช้เวลา 2-3 วันนั้น
อืม
นะครับรู้เลยว่าแปลงไหนเป็นอย่างไรที่มีปัญหา
ใช่เดี๋ยวนี้แป๊บ
ปั๊บมันรู้ได้หมด
เดี๋ยวนี้ไว
ค่ะ
แล้ววันนี้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับอย่างรวดเร็ว
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะเช็คได้ว่าที่ในแต่ละแปลงแต่แปลงในซอยเป็นใครตรงไหนสงสัยว่าเป็นนอมินีนะครับชี้ได้เลย
อืม
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมารัฐของเรานั้นเนี่ย เขาไม่ได้คิดนะครับในการที่จะปกป้องผลประโยชน์ชาติ
อืม
มันเอาผลประโยชน์ส่วนตัว
อืม
นะครับแล้วก็ใส่แล้วก็ไปหลังจากนั้นก็ไปใช้ชีวิตอย่างเสพสุข
อืม
ในเรือนจำเนี่ยนะครับ มีพวกหนึ่งที่ติดคุกมากที่สุดก็คือกรมที่ดิน
อืม
ในตอนปลายผมเองก็เจอเยอะมาก
อืม
แต่เพียงแต่ว่า เรายังเองนั้นยังเห็นว่ามันยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาจริงๆได้อย่างเป็นระบบวันนี้เนี่ยนะครับพอพูดเรื่องที่ดินเนี่ย ความเป็นจริงนายกเนี่ยนะครับเป็นนักอสังหาริมทรัพย์มาก่อน
อืม
ค่ะ
ถ้าเอาใจเรื่องความรักชาติบ้านเมืองกรณีทับลานแสดงจุดยืนเลย
ใช่
นะครับเรื่อง99 ปีก็ นะครับตัวเองก็ต้องยอมพลิกลิ้น
อืม
อืม
นะครับแต่ว่ามันไม่มีอะไร รวมกระทั่งการรื้อเนี่ยนะครับ จัดเรื่องที่ดินกันมาใหม่มันไม่มีแนวคิดเรื่องการปฏิรูปอย่างนี้กันเลย
อืม
นะครับเราอยู่ในท่ามกลางว่า ใครมามีอำนาจก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องที่ยังไง
ใช่
นะครับดูช่องทางดูโอกาสเอานโยบายไป นะครับในแต่ละเรื่อง ในแต่ละราวแม้กระทั่งว่า สมัยก่อนหากินกันง่ายๆเช่นจะตัดถนนนี่ก็ป๊อปป๊อปป๊อป
ใช่ใช่
ไอ้นี่ ก็ทำหากินอีกแบบ
เออ
แต่ว่าไอ้ที่ฟาดป่าเนี่ย นะครับถ้ารื้อกันอย่างมาเป็นระบบผมว่าเราได้คืนป่ากันมาเต็มเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
เพียงแต่ว่ามันไม่เคยมีใครรื้อจริง
ค่ะ
นะครับทำท่ากันอย่างนั้นนะ
ทีนี้ <laughs> ประเด็นว่าที่คุณจตุพรบอกว่ากรณีของคุณเศรษฐาเนี่ยจะมาก่อนพรรคก้าวไกลกับความหวังที่บอกว่าคุณเศรษฐาจะกล้าไหมในการที่จะเพิกถอนมติครม.ในกรณีทับลานเนี่ยค่ะคืออนาคตแขวนอยู่บนเส้นด้ายอยู่แล้วแล้วก็จะมาแบกรับไอ้ความกดดันจากประชาชนทั้งประเทศตอนนี้บอกเพิกถอนสิเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือเขากล้าที่จะขายคอนโด 99 ปี
อืม
นะครับกล้าที่จะเพิ่มจาก 49% เป็น 75% ไอ้นั่นถือว่ากล้ามากนะ
ใช่
อืม
ไอ้นี่พังเลยนะผมจะบอกให้แต่ว่าพอมาเรื่องนี้กล้าว่ะ ที่จะรักษาผืนป่า
อืม
คือกล้าที่จะขายให้กับต่างชาตินี่กล้านะแต่พอกรณีนี้มีความกล้าไหมแต่ว่าเราไม่ได้ไปเรียกร้องว่าเขาจะต้องใช้ความกล้าอะไร
เออ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราวาดหวังกันว่ากลไกต่างๆที่ทำหน้าที่
อืม
นะครับท่านก็ต้องรู้ว่าท่านมีส่วนจะระงับยับยั้งความเสียหาย
อืม
ผมเชื่อว่าคนที่จะเข้ามาต่อไปนั้น กรณีเรื่องทับลานไม่มีใครกล้า นะครับยกเว้นว่าหนึ่งก็คือปล่อยไว้อย่างนี้ต่อปล่อยก็คือเสีย
อืม
นะครับไปจัดการกันอย่างเป็นระบบในที่บอกว่ามีคดีกัน500กว่าคดีที่ฟ้องกันไปเนี่ยนะครับแต่ว่าเราเองก็เห็นว่าบ้านเมืองเรานั้นเนี่ย ถ้ากฎหมายมันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ การที่จะปกป้องแผ่นดินเนี่ยมันยากเหลือเกิน
ใช่ใช่
แต่ตรงนั้นก็เสียนะครับไม่เสียเนี่ยนะครับให้ต่างชาติก็เสียให้กับนายทุนไทยพอสักพักเนี่ยนะครับก็นายทุนไทยก็ไปขายต่างชาติต่อ
อืม
เราก็อยู่กันในสารระบบกันอย่างนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะไปวาดหวังว่าเขาจะมาแก้ไขปัญหา ผมวาดหวังว่าคนที่มีหน้าที่จัดการเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับออกมาจัดการเสียจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนประชาชนนะ
ค่ะ อืมก็คือกลไกที่ดูแลอยู่ปกติใช่ไหมคะไม่ต้องไปดูที่คู่ดิวใช่ไหมคะเพราะว่ากำลังนึกว่าเอ๊ะไอ้ประโยชน์หรือว่าสิ่งที่เรากำลังมองว่าจะถูกยกให้ต่างชาติหรือว่าให้กับนายทุนตอนเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในแผนที่เขากางไว้บนโต๊ะดิววันนั้นแล้วหรอว่าคุณจะได้อะไรผมจะได้อะไรนะคะ
คือถ้าใครกล้าไปดีลวันนี้
ค่ะ
นะครับ คือหมายความว่าคุณนี่ยิ่งกว่าอะไรนะ ผมไม่เชื่อว่าเรื่องนี้ใครจะกล้าไปดิว
ค่ะ
เพราะว่ามันคือการทำลายชาติมันคือการขายชาติ นะครับและคนดิวก็ไม่มีสิทธิ์จะไปดิวอย่างนั้นด้วย
อืม
เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยอันนี้เป็นชนวนใหญ่นะ ชนวนทับลานกับชนวนไอ้ที่99 ปีเนี่ย
คือมัน
ค่ะ
นะครับมันพาพังได้เลย
ต้องมอง มันต้องมองงี้ คือดีลเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งมีเงื่อนไขบางเรื่อง
ค่ะ
แต่พอได้อำนาจมาแล้วเนี่ย จะให้ฝ่ายไหนใช้อำนาจไปเพื่อประโยชน์ร่วมกัน
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้นี้อ้าวหน้านี้เศรษฐาเป็นรัฐบาลใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวถ้างั้นมีโปรเจกต์เอา ให้ต่างชาติเข้ามายึดครอง
อืม
เอาเรื่องนี้มาเอาเรื่องนี้มามึงทำไปเพราะวันนี้มีอำนาจรัฐมึงทำไปแต่ผลประโยชน์เนี่ยแบ่งกัน
ค่ะ อืม
ฉะนั้น มันก็เลยคาดหวังไม่ได้ทั้งไอ้ผู้ที่ให้ดีล หรือว่า จะติดตามดีลหรือรับดีลเนี่ยคาดหวังไม่ได้วันนี้ความหวังหลักเนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชน
อืม
แต่ว่าที่พี่ตู่จตุพรเขาพูดก็ต้องถามไปจิตสำนึกไอ้ผู้ที่ให้ดีล
ค่ะ
เคยมีอำนาจเคยเป็นใหญ่เป็นโตบางคนเคยใส่ชุดสีเขียวถูกไหมเคยมีกระบี่เคยถวายสัตย์ปฏิญาณ เคยสร้างภาพอะไรไว้เนี่ย ก็ต้องถามเหมือนกันว่าคุณจะแก้ไขปัญหานี้หรือเปล่า
อืม
ถึงที่สุดก็ที่เขาพูดวันก่อนว่า ก็ถ้าไม่ทำหรือไม่กล้าก็บอกมาประชาชนเขาจะได้ ริเริ่มริอ่านทำกัน
อืม
แต่ประชาชนก็อย่าไปรอก็ต้องเนี่ยค่อยๆขยับกันไป
ค่ะกำลังจะบอกว่าประชาชนยังให้โอกาสอยู่นะ
ไม่ได้ให้โอกาสแต่ว่าประชาชนเนี่ยมันงอมไงอย่างที่บอกไงวันนี้เอาแค่ชีวิตรอดรายวันเนี่ย
คือประชาชนถูกทำให้หิว
ค่ะ
ถูกทำให้จนถูกทำให้ลำบาก
ใช
อืม
่
จะได้ไม่มีเวลาไปคิดเรื่องในการปกป้องชาติบ้านเมือง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการใช้ทฤษฎีอย่างนี้ในการปกครองมันง่ายสำหรับการปล้นชาติบ้านเมืองนะ
ใช่
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับพอมาถึงในกรณีนี้เนี่ยที่ผมบอกว่า ถ้าคณะดิวเนี่ย นะครับยอมรับสารภาพกันดีๆเนี่ยว่าควบคุมสถานการณ์อะไรไม่ได้มันเลยเถิดแล้วหมดปัญญาแล้ววันเถิด
อืม อืม
ก็บอกประชาชนมา แต่ว่าเราเนี่ยนะครับก็มองเห็นสถานการณ์ในเดือนสิงหาเนี่ย ถ้ายังได้ไปต่อเนี่ย มันก็ต้องไปเจอเนี่ย ต้องไปเจอบอล เจอไอ้ 99 ปีนะครับเจอแลนด์บริดจ์เจอดิจิตอลวอลเล็ต
ใช่ใช่ใช่ อืม
นะครับนี่ก็ทับลานโผล่เข้ามาอีก
อืม
บ้านเมืองนี้เรา จะเหลืออะไร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็วาดหวังกันว่าอย่าให้เหนื่อยประชาชนเลย
ค่ะ
นะครับคุณมีหน้าที่ปลุกผีมาแล้วเนี่ย
อืม
นะครับคุณก็เอาผีกลับไปลงที่คุณปลุกมาเท่านั้นเองมันจะยากอะไร
อืม อืม
นะครับเพราะว่าถ้าคุณมั่นใจวันนั้นเนี่ยที่กล้าไปดีลแสดงว่าคุณควบคุมได้แต่ปล่อยให้สถานการณ์มันเลยเถิดจะต้องเสียแผ่นดินกันแล้วเนี่ย
อืม
ผมว่ามันเกินไป
แสดงว่าสัญญาณอภินิหารที่จะเป็นคุณกับคุณเศรษฐานี่มีมากเลยใช่ไหมคะ
ผมเข้าใจว่าที่ระดับข่าวจะได้ยินข่าวแม้ว่าจะมีความพยายาม
อ่า ค่ะ
แต่ผมว่าบุญมันกำลังจะหมดเต็มที่แล้ว
อืม
นะครับเพราะที่ผ่านมาก็มาเกินบุญแล้วแหละ
อืม
อืมอ่ะ
แต่ว่าก็ยังประมาทไม่ได้บ้านเมืองนี้กรรมเยอะ
ใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะก็รอดูกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมการเมืองในช่วงเดือนนี้จะดูนิ่งๆหน่อยนะคะแล้วก็
เดือนนี้ก็ชิวๆกันนะ
ชิลหน่อยนะก็รอดูในเดือนสิงหาคมนะคะจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นหรือเปล่าอย่างที่คุณจตุพรบอกว่าดูเหมือนเรื่องของคุณเศรษฐาเนี่ยจะมาก่อนก้าวไกลตอนแรกคิดว่าก้าวไกลจะมาก่อนเนี่ยนะคะแล้วมันจะนำสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านายกรัฐมนตรียังเป็นชื่อนี้อยู่ไหมหรือมันจะมีตัวชี้หรือสถานการณ์อะไรที่จะเป็นตัวทำให้เกมการเมืองมันเปลี่ยนไปนะคะก็ติดตามจากการวิเคราะห์ในรายการได้ทุกวันค่ะอ่ะก็ฝากนะคะ
เอาขายของไง
ฝากไว้สำหรับยาสีฟันไทยดีแล้วก็สบู่สาหร่ายทะเลน้ำลึกด้วยนะคะสำหรับแฟนรายการมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ สารสกัดจากธรรมชาติจากสมุนไพรแท้ 100% นะคะโทรมาสอบถามโปรกันได้ที่ 57920 ถึง 21 นะคะ แล้วก็ฝากร้านอาหารด้วยนะคะสองร้านทั้งสวนเตี๋ยวตำแล้วก็นครนวลจันทร์นะคะ ใครที่ชอบในการที่จะทานก๋วยเตี๋ยวส้มตำอาหารอีสานนะคะ รวมไปถึงอาหารใต้รสชาติจัดจ้าน ก็เชิญกันได้ที่รามอินทรา 40 แยก 33/1 นะคะ เปิดให้บริการทุกวันอังคาร ไปจนถึงวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกานะคะ เรารอเสิร์ฟความอร่อยอยู่นะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาของรายการประเทศไทยต้องมาก่อน ขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ คุณจตุพร พรหมพันธุ์และคุณนิติธรล้ำเหลือค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ